ครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องหมูป่า Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ทดสอบยิงเจ้าปืน.22 แมกนัมนะครับ ปืนเคลียร์นะครับ โดยที่ของที่เราจะทดสอบยิงนะครับ ก็คือเจ้าขวานนะครับ ใน PUBG มีนะครับ ขวานแบบนี้ก็คือเอาไว้ที่ตูดกันกระสุนนะครับ ไม่รู้ว่ากันกระสุนได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามา ลองรับชมดูนะครับ โดยเราจะใช้ลูก.22 WMR นะครับของ CCi Maxi Mag นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 1,875 fps นะครับ แรงปะทะอยู่ที่ประมาณ 324 ฟุตปอนด์นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันครับ โดยเราจะเอาขวานไปวางไว้ตรงนู้นนะครับ ปลายสนาม 25 เมตรนะครับ แล้วเราก็ลองยิงดู ผมจะลองยิงดูสัก 2-3 นัดนะ โดยเราจะยิงช่วงนี้ หัวขวานแล้วก็กลางขวานแล้วก็ ตรงปลายขวานนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ นี่นะครับเราจะใช้กระสุน.22 หัวรูของ CCi Maxi Mag นะครับ ยิงขวานนะครับ เดี๋ยวนัดนี้จะยิงประมาณปลายขวานนะครับ ถ้าไม่โดนเดี๋ยวยิงใหม่นะครับ เต็มเดี๋ยวเราก็ไปดูเป้าหมายกันนะครับ เป็น ขวาน เหล็กกล้านะครับ ปะทะกับ ลูกกระสุน.22 แมกนัมนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ยิงไป3นัดนะครับ นี่นะครับสภาพขวาน ก็ ไอฝั่งเนี้ยผมกะเล็งปลายๆแต่มัน ก็โดนตรงกลางๆมีกินเข้าไปนะครับ กินเข้าไปลึกอยู่พอสมควรนะครับ ดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับท่านผู้ชม ก็มีการกินเนื้อเข้าไปนะ โอ้แต่ว่ามีรอยบุบออกมาถึงฝั่งนี้เลยนะครับที่ยิงมีรอยบุบออกมานูนๆออกมา นี่นะครับ ขวาน สรุปว่าลูกกระสุนปืน.22 แมกนัมทำอะไรขวานไม่ได้นะครับ ไม่ทะลุ แต่ก็ถือว่าเจ็บนิดหน่อย อย่างนี้เรียกเจ็บนิดหน่อยครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ